สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกคน พามาเบิ่งอันเงินหนึ่งหมื่นหกพันถึงเสาถึงเหล็ก หน้าสามหน้าสี่ หนึ่งหมื่นหกพันกว่ารวมทั้งค่าส่ง กะ มื้อนี้มื้อวันสันวันดีก็ขึ้นสามค่ำเดือนหนึ่งก็ยกแล้ว เพราะว่าขึ้นแปดค่ำเดือนหนึ่งมันก็ดีอยู่ ปีหกเจ็ดนี่แต่หากว่ามื้อนี้ดีแฮงกว่าก็เลยยกเลยพี่น้องเอ้ย วันดีมันก็เวลาดีก็ช่วงเช้า เฮ็ดต่อติพี่น้อง ว่ายกเสาก็ยกทันเวลาอยู่ บ่ข้อยก็บ่แม่นมืออาชีพดอกพี่น้อง แต่หากว่าเงินมันน้อย แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเรือนมีพอได้มีเรือนเป็นของเจ้าของ ก็ว่าคันเงินน้อยก็สิค่อยซื้อปูนซื้ออิฐหินปูนทรายมาเทื่อละพันสองพันบาทนี่นะ ค่อยก่อค่อยฉาบเอา แต่ตอนนี้ยังแนมบ่เห็นเงินสิซื้อสันไทยเลยพี่น้องเอ้ย ก็ ห้านก็บ่ทันได้เทเนาะ ก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะพี่น้อง เก็บเงินได้ก็ทยอยเฮ็ดไป ปีใดสิแล้วบ่รู้ ก็สิพยายาม ถ่ายความคืบหน้าให้พี่น้องเบิ่ง เพราะข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ <laughs> ก็ท่าแต่ผัวเพิ่นสิเฮ็ด เรือนให้ก็จัก ถ้าว่าผัวสิเฮ็ดเรือน เพราะเขา เคยเฮ็ดรับจ้างหลังสองหลังก็ท่าเบิ่งเพิ่น มื้อใดเพิ่นเฮ็ดก็จั่งค่อย ถ่ายใหม่ อั่นเสานี่มันหนาห้า สามเมตรความสูง อ่า เอาพี่ก็เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ